StyleCamp Channel ครับ ก็เดินทางจาก บางอุ๋ง จะไปออบหลวงใช้เส้นทาง หนึ่งศูนย์แปด นี้ก่อนถึงปางอุ๋งประมาณ ยี่สิบ โลนะครับ ทางด้านขวามือก็จะเจอสวนสนบ่อแก้ว ก็เป็นอีก เป็นอีกที่หนึ่งที่ หลายๆท่านที่มาผ่าขับรถผ่านมาทางนี้แล้วต้องแวะ เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับ มีมาถ่ายเวดดิ้ง มี มาถ่ายรูป เป็นสวนสน สวยครับที่นี่ ก็ หลังจากนั่งรถมาหลังขนหลังแขนกันมาพอสมควร ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราแวะพัก แล้วก็มา capture กันที่นี่ครับ รัก ป่าไม้กับกรมป่าไม้ ยินดีต้อนรับ นะครับ จอดรถแวะถ่ายรูปกัน ส่วนใหญ่แล้วเกือบทั้งหมดนะครับ เป็นสถานที่ที่ ถ่ายรูปออกมาแล้วสวยครับ ดูครับดูรอบๆ ข้างในรู้สึกว่าจะเป็นสถานีวิจัยนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ต้นสนเรียงๆกัน ถ้ามาช่วงหน้าฝนก็จะเห็นหญ้าเขียวๆกว่านี้ แต่อันนี้ก็ถือว่าสวยครับ นะจากทางเข้านะครับ ลมพัดเย็นสบาย เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าเดินเข้าไปดูข้างในนิดนึง อ่า ก็จะจัดที่จอดรถไว้ข้างนี้ด้วย อ่า นี้รู้สึกจะมาถ่ายเวดดิ้งกันนะครับ สวยงามครับ โอ้ เป็นสวนสนที่ ค่อนข้างมีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาล นี่เด็กชายมันเดย์ก็วิ่งนำหน้าไปแล้วครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ เผื่อว่าช่วงนี้เพื่อนๆหาข้อมูลเปิดมาเจอก็ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เราสามารถแวะ พักรถแล้วก็แวะมาถ่ายรูปกันครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม StyleCamp Channel